แมนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยรอบนี้มันไม่สวยเท่าไหร่วะ เฮ้ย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 โอ้โหมันเอาอีกแล้วรถลายแบบนี้โอ้ยมึงทำกันได้ยังไงเอ้ยอย่ามาอย่ามาใกล้กู ไอ้เชี่ย
กูไปขายให้พ่อมึงนะขายอย่างเงี้ย
โว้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 ซูเปอร์คันนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยโอ้โหซื้อไปทีเดียวดูมัน ดีดซ่าอย่างกับอะไรแล้วรถนี่อะไรเนี่ยโอ้ <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้ชนแบบตีลังกาเลย
Stay with me 真夜中のドアを叩き。
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติมสต็อกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอบที่สามนะคลิปนี้นะคลิปนี้ผมเอาแค่สามรอบก็พอละเดี๋ยวนานๆเรามาทำทีนึงนะครับเออประมาณหนึ่งอาทิตย์สักหนึ่งคลิปอะไรเงี้ยถ้ามาทำบ่อยไปมันก็จะเงินเฟ้อนะครับ มีคนแอดมาอีกแล้วก็รับสิครับรออะไร ผมรับหมดทุกคนนะแต่พอเพื่อนเต็มเดี๋ยวผมจะรีเพื่อนให้หมดเลย แหวน โอเคเลยอีกละ อึ๊บโอ้โห ชนขอบพอดีขึ้นไม่ได้ว่ะรอบนี้หุยเลยหุย สวย ไม่ชน อืมไม่ชนไงเป็นไงล่ะไม่ชน เฮ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้เซิร์ฟนี้ไม่มีใครขายแล้วเฮ้ยสิบล้าน ลงสินะสิบล้านจัดไปครับผม จัดไปครับสิบล้านผมเฮ้ย ใจเย็นกูเกือบกดซื้อแล้วไหมล่ะอ่าสาม กูเกือบกดซื้อด้วยแล้วล้ออะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นวะทุกคนล้ออะไรอ่ะ ล้อนี้คือมันต้องสุ่มหาเอาเหรอหรือว่ามันมีขายอ่ะ เออไม่เคยเห็นว่ะแปลกจัด โอ้ยติดวอด้วยว่ะคันนี้ว่ะเท่เอาเรื่องอยู่นะทุกคนธรรมดาที่ไหนอะคันนี้ดูทรงแล้วนั่นไงเครื่องเต็มใส่ควันไหม ไม่ได้ใส่ควัน โอเคใส่ควันใส่แตรเรียบร้อยลุยเลยครับผมแมนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยรอบนี้มันไม่สวยเท่าไหร่วะ อ่า เอ็กซ์ เจ็ด ว่ะรอบนี้ว่ะ ซื้อสิครับรออะไร ซื้อไปเลยเรียบร้อยอะไรอ่ะอันนี้เขาจะแลกรถเหรออืมไม่เอาชิวชิวห้าสิบบาท <laughs> ห้าสิบบาท เฮ้ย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 โอ้โหมันเอาอีกแล้วรถลายแบบนี้โอ้ยมึงทำกันได้ยังไงเอ้ยอย่ามาอย่ามาใกล้กู ไอ้เชี่ย เกินโอ้ไม่น่าหันไปเลย แบบแป๊บเดียวไม่ต้องเซ็นเซอร์หรอกนะ YouTube คงไม่ตรวจจับเห็นหรอก
เอาไปขายให้พ่อมึงนะขายอย่างเงี้ย
โหรถกระบะว่ะไม่มีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีมีแล้วสามล้านต่อไปครับน้องชาย โหย จี ที อาร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ซื้อไม่ซื้อ เกือบไปละห้าสิบบาทไปเลยน้องห้าสิบบาทซื้อไหมเออ โว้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 ซูเปอร์คันนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยเชลู ห้องเครื่องสีทองไม่ใช่ห้องเครื่องดิฝาครอบเครื่องเฮ้ยอันนี้มาจากไหนนี่เฮ้ยโอ้โหมึงต้มไก่มาเหรอเพื่อน โอ้โห รถบัสแน่นอนดูทรงน่าจะคุมไม่ได้โอ้โหจิ๋วแต่แจ๋วมีแล้วว่ะโทษที ยี่สิบล้านแมคคาเรนเหรอ อ่ะซื้อก็ซื้อวะ จัดไป สามสิบล้าน อา สามสอง โทษทีว่านายเรามีแล้วว่ะ โหมีแต่เอารถที่ผมมีแล้วมาขายกันทั้งนั้นเลยผมต้องมาแจกรถแล้วแหละเออวันนี้มาไลฟ์สดแจกรถดีไหมเนี่ยแจกรถหมดคลังเลยอะไรเงี้ย โอ้โห โอ้โหซื้อไปทีเดียวดูมัน ดีดซ่าอย่างกับอะไรแล้วรถมีอะไรเนี่ยโอ้ <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้ชนแบบตีลังกาเลยไปย้ายเซิร์ฟ เออ สวยครับ โอ้โหมีคนขายอยู่คนเดียวโอเครถคันนี้ไม่มีด้วยโอ้โหสามสิบล้านมาโทษทีเหลือสิบแปดล้านอ่ะสิบ <laughs> ห้องเครื่องผ่านมาก็ตลกเลยโอ้โห เฮ้ยอ๋อโอเคโอเคอันอันนี้ไม่โป๊อันนี้ดูได้ ตกใจหมดเฮ้ย เป็นอะไรกันภาพโป๊นะฮะเป็นอะไรกับพวกเฮนไตฮะไอพวกเอ่อไอพวกโคนี่หยุดการกระทำของเจ้าซะ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ ทีอย่ามาใกล้ โอเคซื้อคันนี้แล้วกัน ป้าไปเลยเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เหลืออยู่แปดล้านมีใครจะมาขายแบบทุนน้อยไหม โอ้ยทำไมห้องนี้มันแต่งรถเท่กันจังเลยโอ้โหเจออย่างนี้กูท้อเลย เฮ้ยมีคนแบบทะเลาะกันมา ยี่สิบห้าล้านได้ไหมผมงอนนะ พี่เคยให้เองไปแล้ว ทำไมไม่เอาไปต่อยอดหาซื้อกระบะงบสี่ล้าน มีการแบบต่อยงต่อยอดกันด้วยนะครับจังหวะนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ